สวัสดีค่ะ วันนี้ยายจะทำเค้กอัลมอนด์เชอรี่ค่ะ คอเค้กไม่ควรพลาดเลยนะคะ เค้กนี้อร่อยมากๆค่ะ สูตรดั้งเดิมของเขานะคะ ก็จะเป็นแป้งยีสต์ค่ะ แต่วันนี้ยายจะทำแป้งควาร์กค่ะ แป้งยีสต์นะยายทำไม่ค่อยจะเป็นค่ะ มันไม่ค่อยขึ้นเนาะไม่รู้เป็นไงค่ะ แป้งควาร์กง่ายกว่ากันเยอะเลยค่ะ แล้วก็รสชาติเดียวกันเลย ก็จะมีน้ำตาล 100 กรัมค่ะ ควาร์ก 200 กรัม นมสดค่ะ 8 ช้อน น้ำมัน 8 ช้อนเหมือนกันค่ะ แป้งสาลีค่ะ 400 กรัมค่ะ ผงฟู1ซองค่ะ 15 กรัม ยายจะร่อนใส่ไปในนี้เลย ทุกอย่างใส่รวมกันหมดเลยค่ะ ไม่ต้องปั่นทีละอย่างเหมือนเค้กอื่นๆเนาะ ทุกอย่างรวมกันไปในนี้หมดเลย แล้วก็ปั่นรวดเดียวเลยค่ะ เราจะใช้เกลียวแบบนี้ในการปั่นค่ะ เสร็จแล้วก็มานวดด้วยมือต่ออีกนิดนึงเนาะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็นวดด้วยมือต่ออีกนิดนึง แค่นี้ก็พอนะคะ ไม่ต้องนวดเยอะค่ะ ยายจะรีดแป้งข้างนอกก่อนค่ะ ให้เขาเรียบก่อนแล้วค่อยเอาไปวางลงบนถาดค่ะ มันจะง่ายกว่ากันอยู่นะคะ ค่ะ ได้ประมาณนี้แล้วนะคะ ส่วนที่เหลือ ส่วนที่เกินมาตรงนี้ เราตัดทิ้งได้เลยค่ะ ไม่ต้องเสียดายนะว่าเพราะว่าแป้งเขาหนาอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปวางบนถาดเลยค่ะ ตรงไหนที่ไม่เต็มเราก็มาเติมค่ะ ตรงไหนที่ขาดตรงไหนที่ล้นเราก็ตัดทิ้งไปเนาะเสร็จแล้วก็โรยด้วยเกล็ดขนมปังค่ะ สัก2ช้อนเนาะ แค่ไม่ให้แป้งเขานิ่มค่ะ เวลาเราใส่พุดดิ้งลงไปค่ะ แป้งเขาจะได้ไม่แฉะเนาะ ไม่ต้องหนาค่ะบางๆ2ช้อนพอค่ะ แค่นี้นะ ต่อไปเราจะมาต้มพุดดิ้งกันค่ะ เราจะใช้เชอร์รี่2ขวดค่ะ เป็นเชอร์รี่เปรี้ยวนะคะเชอร์รี่เปรี้ยวค่ะสีเขาจะออกแดงๆแบบนี้เนาะ มันจะมีอีกแบบหนึ่งเป็นเชอร์รี่หวานอันนั้นสีเขาจะออกเป็นสีชมพูค่ะเราจะใช้เชอร์รี่เปรี้ยวเนาะ ก็จะ เทน้ำออกค่ะแล้วเราจะใช้น้ำ700มิลลิลิตร2ขวดนี้น้ำเขาไม่ถึงอยู่ดีค่ะเดี๋ยวเราจะเอาน้ำธรรมดาน้ำเปล่าผสมเข้าไปอีกค่ะ ให้ครบ700มิลลิลิตรเนาะ แล้วก็ใช้พุดดิ้ง2ซองค่ะ น้ำตาล6ช้อนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาต้มพุดดิ้งกันค่ะ น้ำเชอร์รี่2ขวดนี้ได้ประมาณ600มิลลิลิตรค่ะที่เหลือก็เติมน้ำเปล่าเอาเนาะ เราจะแบ่งไว้หน่อยนึงค่ะไว้ผสมกับพุดดิ้งที่เหลือก็เอาไปต้มเลยค่ะ เหลือไว้สักประมาณแค่นี้ค่ะ ที่เหลือนี้เราต้มเลย น้ำที่เราแบ่งไว้น้ำเชอร์รี่ที่เราแบ่งไว้นะคะผสม พุดดิ้ง2ซองลงไปค่ะ แล้วก็น้ำตาล6ช้อน คนให้ละลายค่ะ พอน้ำเราเดือดแล้วก็เทพุดดิ้งที่คนลงไปเลยค่ะ ต้องคนตลอดด้วยค่ะเดี๋ยวไหม้เนาะ พอพุดดิ้งเดือดเปลี่ยนเป็นสีใสๆแล้วก็เป็นอันว่าเสร็จค่ะปิดได้ค่ะ ลูกเชอรี่ที่เราแยกไว้ค่ะใส่ลงไปในพุดดิ้งเลยค่ะ ช่วงนี้เราวอร์มเตาไว้เลยค่ะ160องศานะจ๊ะ เอาพุดดิ้งลงมาเทลงบนแป้งเลยค่ะ เค้กนี้มีชื่อเป็นภาษาเยอรมันว่า Hummelstich แปลว่าแตนต่อยหรือผึ้งต่อยก็ไม่รู้ค่ะ ไม่ผึ้งก็แตนหรือต่อหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ เกี่ยวกับผึ้งตรงไหนก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ <laughs> แต่ที่แน่ๆอร่อยมากจริงๆค่ะต้องลองเด้อต้องลองค่ะ ค่ะพอได้แบบนี้แล้วก็เราก็จะมาใส่แป้ง พับค่ะแป้งพัฟ แต่ยายจะขอเรียกว่าแป้งพับนะแป้งพับง่ายๆดีค่ะไม่ต้องออก F มาก นะคะแป้งพับม้วนหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นแป้งที่อยู่ในตู้เย็นนะคะ ก็จะมีแบบแช่แข็งด้วยค่ะ แต่เราจะเอาแบบแช่เย็นเฉยๆค่ะ มาม้วนออก ความยาวของเขาเท่ากับความยาวของถาดพอดีเลยค่ะ แต่ความกว้างเขาจะ กว้างน้อยไปหน่อย เดี๋ยวเราต้องดึงค่ะ ดึงขยาย ดึงแบบเบามือเลยค่ะ ขยายออกเนาะ เขาจะมีความยืดหยุ่นสักหน่อยค่ะ เราสามารถที่จะดึงอย่างนี้ได้เนาะ ส่วนที่เกินมาเดี๋ยวยายจะตัดแล้วเอาไปโปะตรงไหนที่ขาด ตรงไหนที่บางมากเราก็โปะเอาค่ะ โอเคค่ะ ได้แล้วค่ะ ต่อไปเราจะเอาไปอบนะคะ ไฟบนล่างค่ะ 160 องศา อบไปก่อน 10 นาทีค่ะ ช่วง 10 นาทีที่เค้กของเราอยู่ในเตานะคะ เราก็มาทำหน้าเค้กต่อได้เลยค่ะ โดยเราจะใช้เนย 125 กรัมค่ะ น้ำตาล 200 กรัม ยกขึ้นตั้งไฟให้ละลายค่ะ ใส่นมลงไปด้วยเลยค่ะ 3 ช้อนโต๊ะ พอละลายได้ประมาณนี้ก็ปิดไฟก่อนค่ะ พอเนยละลายแบบนี้แล้วนะคะ ก็ใส่อัลมอนด์ slice ลงไปค่ะ อัลมอนด์ slice 2 แพ็คค่ะ 200 กรัมค่ะ เสร็จแล้วก็ตอกไข่1ฟองใส่ลงไปค่ะ ตรงนี้อัลมอนด์ของเราต้องไม่ร้อนนะคะ เพราะไม่งั้นไข่สุกได้ค่ะ แล้วก็คนเร็วๆเลยจ้า ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ 10 นาทีผ่านไปค่ะ เค้กของเราหน้าตาก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ ยังไม่เสร็จค่ะ มาได้ครึ่งทางละ เดี๋ยวต่อไปเราต้องใส่หน้าเค้กด้วยค่ะ ก็คืออัลมอนด์ของเรานี่เอง ราดลงไปแล้วก็เกลี่ยให้เรียบค่ะ เรียบร้อยค่ะ แล้วก็อบต่ออีก 25 นาทีค่ะ เค้กอัลมอนด์เชอรี่ของเราก็เสร็จแล้วค่ะ มาเด้อมาเด้อค่ะ กินกับกาแฟดำค่ะ เข้ากันดีนักแหละ ค่ะสำหรับวันนี้ยายก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
B. Eigenständig Wiederaufpumpen der Reifen. Oder C. Fahrradkette aus Fiberglas.